สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูปิยาภรณ์ พรหมสำโรง กับห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปชมคลิปนิทานเรื่อง นกกระยางจอมหลอกลวง กับปูรู้ทันเล่ห์พร้อมไปกันเลย
นกกระยางจอมหลอกลวงกับปูรู้ทันเล่ห์ ภกะชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ สระน้ำแห่งหนึ่ง มีปลาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมาในฤดูร้อน น้ำในสระน้ำแห่งนี้ เริ่มลดลงจนเกือบแห้งขอด พวกปลาเดือดร้อนกันมาก ในเวลานั้นเอง นกกระยางตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ไม่ไกลกันนัก เห็นเป็นโอกาสที่จะได้จับปลาเหล่านี้กินเป็นอาหาร จึงออกอุบายแสร้งแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อพวกปลา แล้วบอกว่าตนจะรับอาสาพาพวกปลาไปอยู่ในสระน้ำแห่งใหม่ที่ทั้งใหญ่ ทั้งลึก มีน้ำมาก และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยดอกบัวนานาพันธุ์ พวกปลาฟังแล้วก็สนใจ แต่ก็ยังไม่เชื่อใจนกกระยาง เพราะรู้ดีว่าก็ยินดีที่จะไปอยู่ในสระแห่งใหม่ นกกระยางจึงคาบปลาดำที่ได้ไปสำรวจสระน้ำแห่งใหม่มาแล้วไปเป็นตัวแรก แต่เมื่อถึงสระน้ำใหญ่ มันกลับบินหลบเข้าไปในต้นกุ่มที่อยู่ริมสระ แล้วกินปลาดำเสีย จากนั้นมันก็บินไปรับปลาตัวอื่นๆมา แล้วทำเช่นเดียวกันนี้วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งปลาหมดสระ เหลือปูเพียงตัวเดียวมันจึงเอ่ยชวนปูไปที่สระน้ำใหญ่ ปูเองก็อยากย้ายไปหากินในที่ใหม่ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจนกกระยาง ปูใช้ความคิดตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงบอกกับนกกระยางว่า ถ้าให้นกกระยางใช้ปากคาบบินไป เกรงว่าตนเองอาจจะตกลงมาได้ แต่ถ้าให้ตนใช้ก้ามหนีบคอนกกระยางไว้จะมั่นคงมากกว่า นกกระยางตอบตกลงโดยไม่รู้ถึงความระแวงที่มีอยู่ในใจของปูแม้แต่น้อย ซึ่งปูนั้นคิดว่าหากนกกระยางคิดทำร้ายตน ตนก็จะใช้ก้ามหนีบคอนกกระยางให้ตายทันทีคงแล้ว นกกระยางก็พาปูบินไปยังสระน้ำใหญ่ แต่พอถึงสระน้ำแห่งนั้น มันกลับบินไปทางต้นกุ่ม เพื่อจะกินปูอย่างที่เคยทำกับพวกปลา ปูรู้ว่าถูกหลอกเข้าแล้ว จึงบอกนกกระยางว่า หากจะทำร้ายตน ตนจะใช้ก้ามหนีบคอนกกระยางให้ขาดทันที นกกระยางกลัวตายจึงพาปูมาส่งยังสระน้ำ เมื่อร่อนลงจวนจะถึงพื้นของริมสระน้ำแล้ว ปูก็ใช้ก้ามหนีบคอนกกระยางจนสิ้นใจตาย จากนั้นตัวมันก็เดินลงน้ำไป การนั้น รุกขเทวดาในต้นกลุ่มผู้เห็นเหตุการณ์นั้นโดยตลอด คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อคิดจากชาดก คนที่ใช้ความเฉลียวฉลาดไปหลอกลวงผู้อื่น จะต้องพบกับหายนะจากการกระทำของตนเองในสักวัน
สนุกไหมคะนักเรียนหลังจากชมคลิปนิทานเสร็จแล้ว อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ดูคลิปนิทานแล้วตอบคำถามลงในสมุดต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวละครในนิทานมีสัตว์อะไร สอง เกิดเหตุการณ์อะไร สาม ที่ไหน สี่ ผลเป็นอย่างไร และก็ห้า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง จากนั้นเมื่อนักเรียนได้รับใบงาน ให้ลองไปอ่านเรื่องนกกระยางปรับทุกข์กับงูแล้วลองตอบคำถามดูนะคะ นักเรียน ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย